ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้าตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมืองยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมขวนขวายเผลอกลัวศึกมาเราจะพากันตายจำไว้เถิดสหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใครจะสู้จนชีพสลายหวังพดุงและทองเราพี่น้องหญิงชายอย่าให้ชาติสูญหายตื่นเถิดชาวไทย
เหนื่อยเหงา อยากพักผ่อน เอนกาย ครบหมอนใบเก่า คิดถึง เวลา ที่ผ่านมา แสนนาน ป่านนี้ ลูกหลาน ไปอยู่ไหน กันบ้าง ยาย อยู่คนเดียว ทำไม ไม่กลับมา น้ำตา ข้างบอดไม่ไหล หัวใจ เริ่มอ่อนล้า ตาข้างเดียว เมื่อมองหลังคา ถอนใจ แล้วร้องไห้ ปีนี้ เก้าสิบ เดินทาง มาแสนไกล เปรียบเหมือน ไม้ลอยมา ใกล้ ฝั่ง เหลือเกิน ท้อแท้ โดดเดี่ยว แต่ทำใจ เอาไว้ก่อน ลูกหลาน ไม่รู้ใจ ฝากเปลวไฟ เผากาย สิ้นเสียง สิ้นใจ สิ้นลม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้รายการตื่นเถิดชาวไทยก็กลับมาพบกับพวกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผม ห่างหายไปหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะฮะ เอาละยังไงก็นานๆครั้งนะครับ ประมาณสัก เดือนสองเดือนเนี่ยผมจะเป็นสักครั้งหนึ่งนะฮะที่ จะต้องมีภารกิจแบบนั้นนะฮะที่ไม่สะดวกในการออกอากาศ แต่ไหนๆวันนี้ก็มากันแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะนำเสนอในหัวข้อ ผลข้างเคียงจาก stem cell ทำให้สองผัวเมียนั้นใกล้ตาย นะฮะ แต่ก็เหมือนเดิมครับก่อนอื่นยังไงผมก็ขอ รายงานเรื่องทั่วๆไป ที่เกี่ยวข้องกับ ในทางการเมืองให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบ กันก่อนนะครับถึงความเคลื่อนไหว การต่อสู้ของฝ่ายเรา ที่ผมสามารถเปิดเผยได้ ในส่วนที่ยังเปิดเผยไม่ได้ก็ก็ยังบอกกันไม่ได้ <laughs> นะครับ แต่ในส่วนที่ จะตักเตือนพวกเราในเรื่องของการต่อสู้ อันนี้ ถ้ามีข้อมูลอะไรผมก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ อย่างในวันนี้ฮะ ผมมีข่าวที่จะแจ้งกับท่านผู้ฟังให้ทราบว่า มันมีมันมีแกนนำนปชบางคนเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงจริงๆแล้วผมอยากจะเอ่ยชื่อก็ได้ก็คือนายชินวัตรหาบุญพาดนะฮะ จากการที่มีข่าวไปเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานี้นะฮะเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย ที่เขาเป็นคน เอ่อพูดง่ายว่าก็รับงานคสชมาเต็มตัวแล้วล่ะครับ แล้วข่าวล่าสุดก็มีการ เปิดเผยออกมาแล้วว่าตอนนี้เขาเป็นตัวผลักดัน นะฮะให้ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย เข้าร่วมวงสปชนะฮะ โดยถ้าผลปฏิรูปออกมาไม่ดีนี่จะไปโทษใครไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่สรุปว่าตอนนี้ก็คงกลัวตกขบวนมั้งครับก็คงอยากที่จะมีตำแหน่งมีหน้าที่ ในทางการเมืองกลัวว่าตัวเองจะตกขบวน นะฮะ ในเมื่อมาพึ่งพาพรรคเพื่อไทยแล้ว เอ่อไม่มีตำแหน่งหน้าที่ในการเมืองตอนนี้ก็เลยกลับลำหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่จริงๆแล้วเอ่อ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบตรงๆนะครับบางทีผมก็ไม่จะพูดล่วงหน้าไปก่อนเพราะว่าพูดไปแล้วก็จะไม่ค่อยเชื่อกัน ก็คืออยากจะบอกว่า ผมก็รู้ครับว่าหลายคนเนี่ย เอ่อพูดง่ายว่าไม่มีอุดมการณ์เพื่อประชาธิปไตยมาตั้งแต่แรกแล้ว ที่ผ่านมาก็หวังเพียงเพื่อสถานะของตัวเองเท่านั้น นะฮะ แล้ววันนี้นะครับ สิ่งที่คุณชินวัตรได้กระทำลงไปเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นชัดแล้วนะฮะ ว่าตัวเขาเองนั้นรับงานคสช.มาอย่างเต็มๆอย่างที่ผ่านมานะครับหลังมีการรัฐประหารเนี่ย นายชินวัตรหาบุญพาดได้เดินทางออกนอกประเทศถึงสามครั้ง นะครับ เพื่อที่จะมาสืบข่าวความเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเพื่อไปรายงานให้ทหารได้รู้ มีความพยายามมากครับ จนกระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะพบด้วย นะฮะ แล้วก็ไล่กลับไป นะครับ แล้วก็อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็มีข่าวของทหารอีกคนหนึ่ง ที่ชื่อ ไอ้พลตรี เอ่อกู้เกียรติ ศรีนาคา นะฮะ พลตรีกู้เกียรติศรีนาคาคนนี้เนี่ยที่มันไปตามจับ นะครับ ไปตามจับโกตีแล้วก็ไปที่สถานีวิทยุไปปิดไปยึดของอะไรก็แล้วแต่ ผลปรากฏว่าเขาก็ได้ติดต่อไปยังพรรคพวกโกตี นะครับ บอกว่าเนี่ยโกตีกลับขอให้กลับเมืองไทยมาเถอะไม่มีอะไร เอ่อชินวัตรหาบุญพาดรับรอง <laughs> อันนี้ก็ ผมคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับท่านผู้ฟังก็คงจะ ก็คงจะมองกันออกว่าชินวัตรกำลังทำอะไรอยู่ ก็ปล่อยได้เลยครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมก็บอกเอาไว้นะฮะต้องพูดซ้ำๆกันหลายๆครั้งว่าสถานการณ์การต่อสู้เนี่ยมันคัดกรองคนครับ มันก็ยังมีอีกหลายคนนะที่เป็นแบบนั้น นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับจริงๆแล้วเราก็ เอ่อที่ผ่านมาผมก็ถือว่านปชเป็นแนวร่วมนะฮะ ถึงแม้ว่าการต่อสู้ยุทธศาสตร์ของเขาจะไม่ไม่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเขาต่อสู้เพียงเพื่อ คล้ายๆกับมือปืนรับจ้างนะครับ แล้วก็ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ได้พูดกันไปเยอะแล้วและที่สำคัญที่สุดยุทธศาสตร์ของเขาก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า นะฮะโดนพ่ายแพ้มาแล้วถึง สามสี่ ครั้ง นะครับก็ โอเคแต่ในเมื่อทุกวันนี้สถานการณ์มัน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 มาถึงในจุดที่ เอ่อมีการยึดอำนาจ มันก็มีการก็มันเท่ากับทำให้พวกเขาเนี่ย ได้เอ่อหมด คือเขาเรียกว่าอะไรนะหมดหมดภารกิจไปแล้วอะครับ นะฮะ หมดภารกิจ ในในในกองหน้าผมถือว่าเขาเป็นทัพหน้านะเขาก็หมดภารกิจไปแล้ว หมดภารกิจไปสำหรับในในในช่วงแรกพวกเราก็สานต่อกันไปนะฮะ สำหรับคนที่เอ่อเคยร่วมงานกับนปช ก็ยังมีหลายคนที่มีอุดมการณ์ตรงนี้อยู่ที่จะสู้ต่อ ก็ยังมีอยู่นะครับไม่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้น ไอ้คนที่มันยุทธศาสตร์ไม่ถึงก็ปล่อยปล่อยมันไปครับปล่อยให้สถานการณ์คัดกรองไป นะฮะ ก็ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงให้พวกเราต้องระมัดระวังกันเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะในสถานการณ์ของช่วงนี้นะครับ ผมขอบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ย คณะทหารโดยคสชเนี่ย เขาใช้วิธีให้คนของเขาจัดคนของฝ่ายเสื้อแดงเองนี่นะครับให้มาเป็นหนอนบ่อนไส้ อย่างผมยกตัวอย่างเหมือนกับนายชินวัตรหาบุญพาดเนี่ยนะครับลักษณะเดียวกันนี้เนี่ยมีหลายคนนะครับ แล้วก็คนคนที่เรียกเคยเรียกตัวเองว่าเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยทหารมันเข้ามาจัดตั้งหมดนะฮะให้ไปเป็นหนอนบ่อนไส้นะครับแล้วคนพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับนักการเมือง ทั้งในระดับท้องถิ่นแล้วก็ในระดับประเทศ รวมทั้งผู้ที่มีความกว้างขวางในระดับท้องถิ่นด้วยนะครับ แม้กระทั่งในหมู่ในหมู่บ้านอำเภอจังหวัดนี่ มีเขาจัดหมดนะฮะอันนี้ผมขอยืนยันนะครับท่านผู้ฟัง ก็บอกกันตรงๆอ่ะ คนของเราก็อยู่ในกรมนเราก็มีก็รายงานให้ผมได้ทราบเอง ว่า พี่แอนตี้ คนของคสชเนี่ยที่ที่เขาไปจัดตั้งคนเสื้อแดงเนี่ยให้แปรพักเนี่ย มีแม้กระทั่งในระดับหมู่บ้านนะครับอย่าว่าในจังหวัดอำเภอเลยครับหมู่บ้านยังมี นะฮะ แล้วที่ผ่านมาเราเห็นไหมครับว่าเวลามันรัฐประหารปุ๊บเนี่ย ข้อมูลอยู่ในมือพวกมันหมดเลยมาไล่จับเราได้หมดเลยไอ้สิ่งที่เราคาดไม่ถึงว่าทหารมันจะรู้มันก็รู้ มันตามจับหมดนะครับ แล้วก็ รวมทั้งคนที่ทำบัตรนปชสมัยก่อนด้วยนะครับที่เอาข้อ ตรงข้ามอ่ะ แล้วก็ไอ้คณะอะไรของแลมโบ้ด้วยนั่นแหละที่ไปจัด รายชุ่งรายชื่ออะไรเนี่ยตอนนี้รายชื่ออยู่ที่กรมนหมดแล้วครับ แล้วที่สำ